ครับพี่น้องคุยกันได้กันเพราะว่าตั้งกันแล้วนะครับ
อยู่ด้วย
ถอยออก
<laughs> คือว่าจั่งซั้นเนาะ
ออเดอร์ของพ่อแดนะนี่
แล้วแม่นแท้เด้อนั่น
จับขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ทีมงานของก้องคลาสโนวา ไปทีมงานส่ง 3 2 1ไป กับพี่น้องแฟนแดงนะครับพ่อแดงนี่หาแต่ของดีๆไม่เที่ยน้องเล่นนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ลามป้า ถือมันบ่ได้หลายนะครับ410วิอยู่บ้านหนองลม ว่างหาเขาได้กล้องเลย
แน่
ว่างเบรกกันแม่
ติด
มันก็ได้เวลา ว้าย
เอา
มันคือว่าเบรกมา
แบบใดบัด สิถอยให้เบิ่งครับพี่น้องโน้มลงไก่นะฮะ
ดันนะครับว้าย เอา ขาเข้าปูขาเข้าปู
<laughs>
ขาเข้าปู
เขาดันครับ
บักแป้งมาแล้วบักแป้งมาแล้วโอ้ยอุตส่าห์คนนี้แดงย่อง
โอ้ยคือเป็นจั่งซั้น
เอาขาเข้าปู
อุ้ยไหลลงเลยอ่ะ
เขาดัน
ขารถไถ
บ่มีเบรกเลย
หางอบังงอไปหมดแล้ว
เบิดอ่อนรอนบาน ป่วยจังที่กับนี่บาน
ขึ้นแบบงาม
โอ้
บ่มีเบรกเลย
มันมีบ้านคนเมืองแล้วนะผมว่าเนาะ หนักจะได้เป็นเบา
โอ้ย
ไปเรียบร้อย
เผาบ่เหลือบังเลย มืออิหยังคือดีแท้
ฟังเลย
ป๊าด
เบาต่ำ
เหลือแต่หนวดกุ้ง กับหาง
ตาม120
120
โอ้ยเป็นไปกันไปแล้ว